แล้วมามีความรักอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นแม่ของลูกเลยครับ
อืม
ตอนนั้นเรามีชื่อเสียงเป็นเหลือเฟือมกจ๊กแล้ว
คือ ไม่
ยัง
ยังไม่ใช่เหลือเฟือมกจ๊กครับแต่ว่าไปเล่นตลกแล้ว
อืม
แล้วก็ไปเล่นที่โรงงานเป็นโรงงานเย็บผ้าเขาเป็นหัวหน้าแผนกอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ๋อก็เลยเจอกัน
ก็เลยเจอกัน
ค่ะค่ะ
ก็เลย คุยกันแล้วก็ คบกันมาแล้วก็
อืม
เนี่ยได้เป็นแม่ของลูกเนี่ยแหละฮะ
ก็คือเขาก็มาเป็นภรรยาเราได้แต่งงาน
ไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้แต่งงานกันก็อยู่กินกันมาจนมีลูกด้วยกัน2 คน
อืมค่ะ
แล้วก็มาแยกย้ายกันนี่นะฮะ
ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเราก็เริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆคืองานเยอะมาก
ใช่ก็คือผู้หญิงคนนี้อยู่ เห็นตัวตนผมตั้งแต่ผมยังไม่ประสบความสำเร็จ จนผมมาประสบความสำเร็จ
อืมค่ะ
แต่ทำไมพอเรา lucky in game แล้วเราไม่ lucky in love เลย เพราะว่าในขณะที่การงานเราพุ่ง
อืม
ความรักเรากลับร่วง มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นถึงได้เลิกกัน
เราบ้าคนละอย่างไงพี่อันผมเป็นคนที่บ้างานมาก คำว่าบ้างานคือรับงานจนรับงานเกินตัวแล้วก็แบ่งเวลาไม่เป็น
ค่ะ
คือที่เลิกลากันกับแฟนเนี่ย มันไม่มีเวลาให้กันเลย
อืม
ซึ่งเป็นช่วงที่จังหวะชีวิตผมที่แบบทำงานทุกวันมีทั้งถ่ายละครถ่ายรายการเราต้องตีไปงานคอนเสิร์ตตอนนั้นเดินสายเวทีไทย
อืม ค่ะ
ค่ะ
สัญจรทุกอำเภอทุกจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเดินสาย ผมขึ้นเครื่องวันหนึ่งไปกลับไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย
อืม
กลับมาถึงบ้านก็คือประมาณตี 3สมมติถ้าได้เข้ากรุงเทพนะตี 3เข้าบ้านก็อ้าวลูกนอนอยู่แฟนอ้าวแฟนอาจลุกขึ้นมาเจอกันบ้าง เจอกันก็คือมันเป็นเวลานอนแล้ว
ค่ะ
ตี 5มีรถตู้อีกบริษัทหนึ่งมารอรับผมแล้วอะ
อื
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยต้อง
มค่ะ
คือมันเป็นชั่วโมงที่เราได้คุยกันมากกว่าเราอยู่กันแบบผมทำงานแบบบางทีเลิกตรงนี้ต้องตีไปนอนใกล้ๆกองถ่ายที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยไปจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนลืมมันไม่ใช่ ลืมหรอกเราเผลอเลอไปว่าเอ้ยแฟนเรายังมีความสุขดี
อืม
ครอบครัวเรามีความสุขดี แต่ว่าความสุขเขาอาจจะอยากให้เราไปพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เหมือนครอบครัวอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปมองนะใช่
ใช้เวลาด้วยกัน ค่ะ
ผมไม่มีเวลาตรงนั้นเลย
กับภรรยาไม่ได้เจอแล้วกับลูกค่ะ
ลูกอะ ก็จะเจอความภรรยา บางทีเจอสภาพตอนที่เขานอนอยู่อะ
อืม อืม
คือพี่ฉอดก็จะคือว่าตอนว่าผมเข้าบ้านเนี่ยผมเลิกเล่นตลกตี 2ตี 3ตี 3เนี่ยเข้าไปลูกกำลังหลับก็ได้แต่ไปหอมแก้มไป
เขานอน
นอนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไป
เช้าขึ้นมาเขาก็ไปโรงเรียนละเรายังนอนอยู่
เช้ามาเขาไปโรงเรียนแล้ว เรายังนอนอยู่ แต่บางทีเรายังนอน เขายังนอนอยู่ รถมารับเราแล้ว
ไปละ
เขายังไม่ตื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วเราต้องออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราวุ่นวายกับการทำงานอย่างหนักแบบนี้7
อืม
วัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุดอย่างเงี้ยกี่ปีฮะ
ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า5 ปี